ครับ ผมผิดหลายนะฮะ ผมถึงออกมาชี้แจงนะฮะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจผมนะฮะ บ่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็อย่า ต้องเข้าใจผมนะครับ หนึ่ง มันเป็นช่องของผมแม่นบ่ครับ สอง มันเป็นสิทธิ์ของผม ที่ผมจะออกมาเชียร์ผู้ใดก็ได้ ที่ผมออกมาหนุนผู้ใดก็ได้ ที่ผมมาเชียร์ความเป็นไปได้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่อยู่ในนี้ให้อภัยผมนะครับ แล้วก็ผมสิสัญญาเลยครับ กับ FC ในนี้ว่า ต่อไปนี้ผมสิบ่หลงผิด แล้วก็ผมสิเฮ็ดไตร่ตรองให้ดีที่สุดสำหรับอนาคตไปข้างหน้า ผมสิคิดดีทำดี ผมสิปรึกษาหลายๆ ฝ่ายนะครับ ว่าผมสิเฮ็ดจั่งซี้ดีบ่ ผมสิเฮ็ดจั่งซี้ดีบ่ แล้วก็สิบ่เฮ็ดด้วยพลการของโตเจ้าของอีก ขอบคุณครับ พ่อนาแก่ครับ ที่ให้อภัยผมนะครับ และผมถือโอกาสครับ ถือโอกาสขอบคุณหลายๆ ครับ ตอนแรกๆ ผมก็มาม่วนแหละ มาเชียร์มาม่วนแหละนะครับ เอาไปเอามาก็จักไปทางใด ลงน้ำลงทะเลไป ความคิดของผม ผมว่านะฮะ เด็กน้อยผู้หนึ่งนะฮะ อาจสิมีความเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ความคิดของผมนี่มีความเปลี่ยนแปลงไปได้ เพราะว่าเด็กน้อยผู้หนึ่งจมน้ำไปแล้ว พวกผมนี่ดึงแขนขึ้นจากน้ำนะฮะ ดึงจั่งใดก็ขึ้นบ่ ดึงบ่ขึ้น เพราะเด็กน้อยผู้นั้นกอดหินไว้ ดึงจั่งใดก็บ่ขึ้น มีแค่นั้นผมก็เลยต้องปล่อยครับ เพราะว่ามันดึงบ่ขึ้น เด็กน้อยผู้นั้น ถ้าสมมุติว่าดึงขึ้นมา แทนที่สิพัฒนาตัวเอง แทนที่สิฟังความผู้ใหญ่ แทนที่สิสร้างฝันของเจ้าของที่ว่าอยากฝัน กลับไปจั่งใด บ่มีจุดยืน บ่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเจ้าของ ให้อภัยแล้วให้อภัยอีก สร้างให้แล้วสร้างให้อีก สร้างสิ่งที่มันดีๆ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วบทสรุปจั่งใดล่ะครับ ผมคิดว่า เด็กน้อยผู้หนึ่งสิพัฒนาตัวเจ้าของ สิสร้างความสุขให้ FC ที่ติดตามมา สร้างความเป็นไปได้ให้พี่น้องทุกคนที่รักที่หลงใหล บทสรุปแล้ว หลงระเริง เอาแต่แต่ละของ บ่คิดถึงหัวอกผู้อื่น หาซ้ำเติมผู้อื่น
เอาแต่แต่ละของ บ่คิดถึงหัวอกผู้อื่น หาซ้ำเติมผู้อื่น
บ่เจอกับผมบ่มีไผฮู้จักครับ และกับผมก็สิบ่อีกต่อไป ด้วยความมันอัดอั้นตันใจเนาะฮะ เป็นปีก็บ่หายครับ ต้องมาระบาย ระบายให้ผู้เดียวฟังก็บ่ได้อีก มันต้องระบายให้สื่อฟัง บางสื่อก็เข้าใจในความรู้สึกของเฮา บางสื่อก็บ่ได้เข้าใจดอกในความรู้สึกของเฮา มิฉะนั้นผมก็ถือโอกาสมาในโอกาสนี้ด้วยว่า ผมขอโทษพี่น้องทุกคนที่ผมหลงผิดไป บ่มีอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ มะลิผมก็ด่าคือกันครับ แต่ท่านมะลิอยู่ในนี่นะครับ ก็ขอโทษมะลิกันแล้วกันนะครับ สิ่งที่มะลิเว้ามานะครับ ผมบอกได้เลยครับ มะลิเว้าถืกเบิดทุกอย่าง เว้าแม่นเบิดทุกอย่าง บ่มีที่จะเว้าแม่นบ่แม่นจักอย่างนะฮะ เพราะหยัง เพราะพวกเฮานี่เอง ที่ไปปกป้อง ปกป้องสิ่งที่มันผิดให้เป็นดี ปกป้องแทนเขา ลุยน้ำแทนเขา ลุยไฟแทนเขา ถือโอกาสมื้อนี้ก็แล้วกันว่าผมนะ ถึงมะลิก็เป็นรุ่นลูกพุ้นล่ะครับ ก็ถือว่าผู้ใหญ่ขอโทษเด็กน้อยก็บ่ได้เสียหายครับ เพราะว่า เฮาเว้ามาแล้วนะครับ หลายๆคนที่ผมบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ หลายๆคนที่ผมเว้าด่าไปนะฮะ บ่ว่าจะช่องน้อยช่องใหญ่ หลายๆช่องนะครับ ผมได้ด่าเบิด ได้ออกจากปากผมผู้เดียวนี่แหละครับ ออกจากปากผมเลยนะครับ ที่ผมเคยด่ามานะครับ ผมก็บ่อยากย้ำๆไปหลายๆดอกอะครับ ให้อภัยผมกับผมขอขอบคุณหลายๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องพ่อนาแก่ ช่องปีตาแฟมิลี่ บ่ว่าจะเป็นช่องหนูหิน บ่ว่าจะช่องน้ำตาลเข้ม บ่ว่าจะช่องของพี่ลักษณ์ หลายๆช่องครับ ที่ผมบ่ได้เอ่ยชื่อ แม้แต่ตัวมะลิผมก็ยังด่านะฮะ มิฉะนั้น ในเมื่อที่ผมหลงผิดในตรงนั้น ผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ในโอกาสนี้นะฮะ ด้วยการที่ผมเอาพวงมาลัยนี่แหละครับ มาขอโทษสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นถ้าผมพาดพิงทางวงหมอลำเพชรลำเพลิน ก็ผมถือโอกาสในตรงนี้นะครับ ในมื้อนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่ให้อภัยผมหรือบ่ให้อภัยผม ผมก็แสดงในจุดยืนของผมว่าผมมาขอโทษนะครับ ในมื้อนี้นะครับ เอาเป็นว่าในมื้อนี้ผมไลฟ์นะครับ ผมไลฟ์ในลักษณะว่าผมขอโทษนะครับ ตาออกสื่อสู่ผู้สู่คนที่บางคนบางกลุ่มหรือ FC ที่ผมบ่ได้เอ่ยชื่อนะฮะ ผมขอโอกาสขอโทษในมื้อนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมขอโทษและก็รู้สึกว่าที่จะยกโทษให้ผมสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ในไลฟ์นี้ผมที่บอกแค่นี้นะฮะ และขอโทษให้เป็นกิจจลักษณะนี้ในสื่อตรงนี้นะฮะ ผมคิดว่าทุกคนให้อภัยผมนะฮะ ให้ผมกลับมาเป็นคนเก่าคนเดิมนะฮะ และให้ผมเชียร์ได้หลายๆวง ให้ผมเชียร์ได้ทุกคนศิลปินที่ผมชื่นชอบนะครับ